วันนี้ไปได้กล่องสุ่มนี้มา ซึ่งสั่งไว้ที่ร้านตรงใช่ไหม
ร้านอาตงช็อป
อาตรงช็อป
สะพานเหล็กเมเมกาสะพานเหล็ก
มิกาปะอ่า
ชั้นหก
นั่นแหละ ด้วยความที่มันน่ารักอ่ะ ตอนแรกซื้อมาเป็นตัวตัวโอมก็ซื้อตัวตัวมาใช่ไหมเข้าไปหน่อย
ใช่แพงมาก
อืม ซึ่ง ไปไปมาเขาบอกสั่งได้ก็เลยสั่งมา เพราะว่ามันมีเนี่ย มีกี่ตัววะหนึ่งสองเก้าตัวพร้อม secret อ๋อมีแปดตัวปะ สามหกแปด จากเก้าตัวก็จะมี secret เนี่ย ซึ่งเนี่ยมันเป็นกล่องสุ่ม หาชื่อไม่ได้ไม่รู้ชื่ออะไร ใครรู้ก็บอกมาหน่อย
ใครใครรู้ใครแปลได้
เนี่ยเข้ามาดู
จริงๆมันจะเป็นแบบเหมือนสัตว์เทพประจำทิศอ่ะมันมีเต่ามี
อ่ะเดี๋ยวผมอธิบายดิมีอะไรบ้าง
นกอะไรเงี้ย ไหนไหนไหน
อ่า
อ่าอันนี้อันนี้เป็นเหมือนแบบตัวเขาเรียกอะไรนะไลจินไลจิน
เป็นที่เออเทพสายฟ้าไหมจ๊ะ
เทพสายฟ้าด้านนี้มันจะมี มันจะมีอันนี้เป็นฟูจินเทพลม
อ่า
แล้วก็มีเต่าเต่าทิศไหนผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ
นะ อ่าเนี่ยเต่า
เต่ามีนก
ผมชี้เลยนก
นกนกนี้มันจะเป็นนกเหมือนนกอะไรสักอย่างของญี่ปุ่นอะ อยู่ทิศหนึ่งแล้วพวกนี้พวกนี้อีกสองทิศ
อืม
แต่ตัวเนี้ยคืออะไรไม่รู้แต่น่ารักสุด
น่ารักสุดมีแต่คนซื้อตัวนี้
มีหน้ากาก
อืมอ่ะส่วนนี่
ประมาณนั้น
secret รู้สึกว่าเป็นตัวฟ้าฟ้าม่วงม่วงตัวอะไรก็ไม่รู้
secret มันก็จะอยู่ในกล่องนี้แหละเดี๋ยว
แล้วเออเราได้ secret อ่ะนะ โอเคเราจะเริ่มกันเลย แกะไงวะ แกะนี้เลย อืมแหม ผมเปิดแล้วครับผม
มีมีดประจำตัวอยู่
ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่มีเลย
สุ่มแบบ unbox แบบบ้านๆมากอ่ะแหมกล่องครบ อันแรกมาเดี๋ยวให้โอมี่ช่วย
เปิดมาเจอแต่ความรัก
เปิดกล่องให้ เราจะได้ secret หรือเปล่า นี่
อ่ะลุ้นกันครับ
ที่เอาว่ามันน่ารักมากเลยนะ
น่ารักฝุดๆบอกเลย
ตั้งไปนี้ดีกว่า
เอานะครับ นี่
นี่
อุ้ยผิดด้านเกือบหนีบนิ้ว
ตัวแรกจะได้อะไร
ถ้าเกิดผมนิ้วขาดมาก็
ก็ส่งโรงพยาบาล
ครับ
ฮ่าฮ่า
มาครับ อุ้ยมันเป็นกล่องมาอย่างนี้เลย
อ๋อเป็นกล่องมาเลยให้เลย
อ่าใช่เอาเห็นเลย
โชว์เลยโชว์เลยโชว์เลย
อะไรสักอย่าง ปิดด้วย
พอเห็น
โอ้กล่องโคตรดีเลยอ่ะ
อุ๊ย
อันนี้อะไรฟูจินเหรอ
สีม่วงๆป่ะไม่ใช่
อ่านี่ไรจินไรจินเทพสายฟ้าครับมีเอฟเฟกต์
นี่
นี่เป็นสายฟ้า
ตัวนี้เนาะ ไม่ secret
ไม่ secret ครับ
อ่ะเดี๋ยวส่งให้ทีมงานช่วยแกะ
อ่ะ
ตอนต่อไปอุ๊
อ่ะผมเองมา
อืมลองจัดการ
อันนี้แล้วกัน อ่า ชูวับวับ ไปไหนวะ อึ๊บ
ครั้งก่อนไปเดินเจอเจอคนเขาแบบเปิดแล้วแล้วขายทั้งหมดแปดตัวเนี่ยสามพัน
นี่พีมาเท่าไหร่อ่ะ
เฮ้ย เอ่อสองพันเจ็ด
โอ้โห ราคาดีผมอะซื้อไปซื้อตัวแยกตัวแมวมาได้มาตัวเดียวขายตั้งหกร้อย แต่ก็ซื้อ โคตรเหยื่อการตลาดอะบอกเลย
คือ มันเท่าไหร่นะมันซื้อมันตกกล่องละ สามร้อยสิบป่ะหรือสี่ร้อย
ไม่ถึง
เฮ้ยสามร้อยป่ะ
ไม่ถึงวะ
เฮ้ยสามร้อยสิบ
สามร้อยมันสองพันเจ็ดประมาณสามร้อย
สามร้อย
มันแปดเองนะ
มันแปดตัว
สามร้อยกว่าบาท
อ้าวมาต่อไปครับตัวอะไรจะดึง
อ่า
ตัวอะไรอ่ะ นี่แน่
อ๋อหมา
เฮ้ย
จิ้งจอกสีฟ้า
หมา ดิจิมอน เหมือน
เออเออเหมือนว่ะ
เหมือนหมาดิจิมอนมาก ไอ้งานแต่งานดีมากเลยนะ
นี่ ตัวนี้เฮ้ยมันไม่โฟกัสนี่ตัวนี้นั่นแหละ ที่เราเห็นก็คือตัวนี้เนาะเดี๋ยวแกะมาให้ดูอีกทีว่า พอ
เดี๋ยวไว้เดี๋ยวแกะ
ออกจากกล่องแล้วเป็นยังไง
เรียงให้ดู
ทูช ทูชอ่ะกล่องต่อไปอ่ะสองกล่องแล้วเราก็ยังไม่ได้
อันนี้ฐาน
อยู่ อันต่อไป
นี่แล้วกันง่ายดี นี่นะครับกล่องต่อไปนี่มีใครมาดูบ้างเนี่ย
อ่ามีซุกกระบุ๋ม
<laughs> เมื่อกี้เห็นมีคนอื่นอ่ะ
<laughs> อย่างเงา อ่า
เบบี้ไมล์
อ่าครับ โอ้ผมเห็นแล้วอะ
ฮะไม่ใช่
ผมรู้เลย
secret แน่นอน
น่าจะ ฟูจิน เทพลม
อันนี้เสียบยังไงนะ
อ๋อ
นี่
ถ้าแทบลง
นี่นะครับนี่ฐานเทพฟูจินน่ารักมากงานดีมาก
ที่จริงน่ารักมากจริงๆน่ารักกับทุกตัวแต่มันดูว่าตัวไหนมันดู
บอกเลย เนี่ยมันจะแบบมีกลองมีกลองอยู่ข้างล่างนะครับแล้วก็นี่เป็นเหมือนเป็นยักษ์
มันมีเสียบตรงไหน
ขี่อยู่บนกลอง
มันมีอันนี้ด้วย
น่ารักมากตัวนี้พูดเลย
เนี่ย อันไหนกล้องไหน
ต้องมี
มันต้องมีเลยเหรอ
ต้องมีตัวนี้สุดๆคือถ้ามีฟูจินแล้วไม่มีไลจินเนี่ย
อืมก็ไม่ครบ
มีไลจินไม่มีฟูจินมันก็ยังไงยังไงอยู่นะ
อ่าแล้วเสียบไงวะเนี่ย
ต้องให้โอมปะ
วันก่อนก็เคยเสียบแล้วอ่ะ
สวัสดีครับเจ็ดคนที่รับชมอยู่
<laughs> ทำเหมือนร้านขายของเลย
เอา เอาต่อไปครับ
เมื่อไรเราจะได้ secret เนี่ยเข้ามาสู่วงการกล่องสุ่มเนี่ยสักพักแล้ว
ตัวนี้ไม่มี
ไม่เห็นมี secret เลย
ยังไม่เคยเปิดได้เลย
โลกนี้มี secret ด้วยเหรอวะ
กล่องต่อไปนะครับ
โลกนี้ไม่มี secret จริงหรอกนะ
สีเขต
เอา
ได้ไหม
มันเป็นคือมายา
ตกลงได้ไหม
มองไม่เห็นอ่ะ
อ้าว
มันอยู่ข้างหน้า
ข้างหน้ามันมีอันเล็กด้วยไง
มันมีอันเล็กกับอันยาว
มันมีสองอันข้างหน้า
ตัวต่อไป เฮ้ยอะไรวะ
มาสีอะไร
มีหางมีหาง
เนี่ย
ผมว่าต้องเป็น จิ้งจอก ใช่ไหม
อ่าจิ้งจอกกล่องหน้ากล่องเลย
เฮ้ย น่ารักมากดูดิ โอ้น่ารักมากเลยอ่ะ อืม
ตัวนี้ก็ไม่มีขายลดราคาเนาะ
ทุกตัวก็จะมีฐานมาให้ จริงๆอ่ะจริงๆมันมี มันมีโค้ดมันมีโค้ดอะไรบางอย่าง อยู่ข้างหลังการ์ดอ่ะให้เราไปขูดอ่ะแต่ผมไม่รู้อ่ะ
เออว่ะควรไม่ทำอะไรวะแม่งจริงๆอ่ะเข้าไปในเว็บแล้วก็ภาษาญี่ปุ่นอย่างเดียวอ่านไม่ออก
ไม่ ไม่รู้เลยว่าแบบโค้ดเนี้ยมันต้องมันต้องใช้ยังไงเพราะมันมีมาให้ทุกกล่องเลย โอเค
แถมอีกสองตัว
ได้ยัง
ฮะ
อุ้ย อุ้ยหลุดอีกแล้ว
นี่
นี่หมาจิ้งจอกหมาจิ้งจอก
หมาจิ้งจอก
เอ๊
มาของต่อไปนี่เราผ่านมาครึ่งทางแล้วว่ะ
เฮ้ยเหลืออีก เหลืออีกสี่กล่องแล้ว
ผ่านมาครึ่งทางเรายังไม่เจอ secret
กล่องต่อไปนะครับ
อย่างน้อยมันต้องมีแมวใส่หน้ากากกูนะตั้งใจซื้อเลยนะ เดี๋ยวได้ได้ได้
ถ้าแต่ถ้าแต่ถ้า
ค่อยรวมทีเดียวก็ได้ค่อยมา
พี่ซุป ได้ secret แล้วไม่มีแมวนะ
ซื้อกล่องใหม่
จริงเหรอ
แล้วก็ได้ secret อีก
ตัวแมวนี่ไม่มีไม่ได้เลยนะ
เออ ตั้งใจซื้อตั้งใจซื้อแมวนี่แหละ
น่ารักโหดมากอะแมว
ตัวอะไร
ผมว่า
น่าจะ
ผมว่าแมวผมว่าแมว
แมวแมวนี่แหละ
แมว
อาตัว้นี้แหละ
ไอ่ โอ้โหนี่การ์ดอยู่ในกล่องครับ นี่ตัวนี้
โอ้น่ารักสุดแหละ
ตัวนี้สุดแล้วไม่มีไม่ได้ครับตัวเนี้ย
เท่าที่ดูมานะดู secret มานะตัวนี้น่ารักกว่า secret อีกอะ
เนี่ยมันจะมี
นี่นี่คือรูปมัน มา
อ่า
มูโช
ตรงตรงหน้ากากที่เป็นเชือกครับมันจะดึงมันจะเอาออกได้
เอามาเลยเสียงมิ่ง
อ่ามันจะเอาออกได้ครับ นะฮะ
ที่สนใจตอนแรกก็ไอตัวนี้เลย น่ารักโคตร
แสดงว่าอันนี้
ๆอ๋อ
ลุ้น secret อีกที
เฮ้ยอาจจะมีก็ได้นะ
เอ้ย
เดี๋ยวตั้งสามกล่องดู
มา
แค่เป็นการกาชาอย่างเราเนี่ยทำไมไม่ได้เลยวะเนี่ยช่วงนี้เล่นแกนบูเกลือมาสี่ห้าวันแล้ว
ผมเล่นเกนชินนี่เค็มจัดช่วงนี้บอกเลย อืม
มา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 
นะครับ
เอ้า
ตัวยืนน่ะตัวยืน
ตัวยืน
ตัวยืน
ไหนอะมาอันนี้เหรอมามาหมาส้มเหรอ
นี่ มันคือหมาใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะ
อันนี้เหมือนแบบเหมือนไอเขาเรียกอะไรไอของ Final น่ะอิฟอิฟริตอิฟริตใช่ใช่คล้ายๆเลย
พิจิตเหรอ เดี๋ยวมันจะยืนคู่กับไอหมาฟ้านั่นน่ะ โอ้ มายังนะครับตอนนี้เหลืออีกสองกล่องแล้ว เฮ้ย อะไรวะ
ยังไงสิ
เราจะเกลือตลอดไม่ได้นะ
พี่ซุปจะเกลือด้วยเงินจริงไม่ได้นะพี่ซุป
น่าดิ
พี่ซุปต้อง secret มาแล้วนะ
อ่า
เฮ้ยนี้แกะยากถ้าทางจะเป็น secret
มันอยู่ที่คนไม่ได้เกี่ยวของเลย
เอาละ
โหเจ้าสีม่วงไม่ม่วงเลยเต่าใช่ไหม
น่าจะเต่า
โชโย
ไอ้เต่าน้อยเต่างอยเต่างอย
เอาละ คราวนี้ถ้าเกิดมันจะเหลือแค่ไอ้นกกับ secret
ดูดิ ขนาดเต่ายังเท่เลยอ่ะ
เออเต่าน่ารักจังวะ
ดูหน้าดิ
นี่คือเต่าโชโยอ่ะ
อันนี้การ์ดการ์ดไม่ไม่เห็นการ์ด
การหมูไปแล้ว
เอาการ์ดดูหน่อย นี่คาบนี่คาด This is a card หน้าตาจะเป็นอย่างนี้
มือเต่าน่ารัก
แต่ของจริงน่ารักกว่า งานดีมาก
อ่ะ
สุดท้ายแล้วนะ
มาสุดท้ายแล้ว
สุดท้ายฉันคงพ่ายแพ้
เราจะนก เราจะนกหรือว่าเราจะ secret
ถ้าม่วง
โอ้
ม่วง
เต่าน่ารักมาก
ม่วงกับ ม่วงกับขาวเออ
ถ้าม่วงออกสีม่วงออก secret
อืม
อุ้ย เหนียวเหนียวเหนียว
ราชากล่องสุ่มของเรานี่ ไม่ได้เลยวะหรือต้องให้แอมมี่มาเป็นคน เปิดกล่องวะ
จบแล้วพี่ซุปใช้ดวงหมดแล้วปีนี้
อ่าสีขาวเรียบร้อย อ่า สรุปว่าเซตเนี้ยเรา
นก
เราอันนี้ใครเป็นนี้เป็นนก
นก
เทพอะไรวะนก ไม่เป็นเทพแล้วมั้ง น่าจะจากโชโกโบ
เวลาถือของอ่ะถือนิ่ง
นี่ครับ
นี่
นี่ครับนี่คาด
นี่ ตัวสุดท้าย แปดตัวแบบ normal
normal มาก
อืมซ้ายสุดเราก็ยังไม่มี secret
อ่าแล้วเดี๋ยวจะ
อ่ะประกอบ
ประกอบ
โอเคโอเคมามาเรา มาวางกัน ไอ้นี้มันวางหมด
อู้ อันนี้มันต้องเอาดันอันนี้ขึ้นมาวะ
อันนี้เราให้ดูทีละตัว ตัวที่ตั้งใจจะ present เลยคือตัวเนี้ยมันไม่โฟกัสอะตรงนั้นอะมันโฟกัสตรงเนี้ย เอ๊ะถ้ามันระยะใกล้มันจะโฟกัสไหม หูฟูไม่อะไม่โฟกัส โหไลท์มันยิงระยะตรงนู้นไว้อะมี
โหนกก็เท่นะ
ไม่เห็นว่ะ มันก็ต้องวางล่างอะเนาะ อันนี้คือตัวแรกคือน้องเหมียวเสหน้ากาก
แมว หางนะหางเป็นไฟด้วย
มันถ้ามันถ้ามันเอาไปใกล้แล้วมันโฟกัสได้มันจะดีมากนั่นยังไม่เห็นไง อุ้ย
ลองหาดูดิเทพสี่ทิศ
เอออันนี้เนาะ ตัวอะไรก็ไม่รู้อ่ะแต่มันน่าจะเป็นธาตุไฟเลยอะ สวยว่ะดีจังเลย น่ายืนได้ แล้วคราวนี้ อุ้ยโทษ พุช ตัวนี้ น่าจะยืนคู่กับตัวเมื่อกี้เลย ด้วยความที่เราไม่รู้ชื่อมันเนี่ยนะ น่าเสียดายมากไม่โฟกัสนี่เท่มากเลย พุทธ ธาตุอะไรวะ ใครรู้ข้อมูลเกี่ยวกับกล่องสุ่มเซตนี้ก็บอกมาได้นะครับผม นี่จิ้งจอกหางเดียว จิ้งจอกเปล่าวะ ทำไมดูมีหมางั้นเลยโอ้มีหมากับแมว พุทธ คือหน้ากล่องนะครับ
อ่า
ฮะ
มันจะมีมังกรฟ้า
มังกรฟ้าตัวนี้เหรอ ตัวเดียวแล้วสีฟ้า
หงแดง
หงแดง
เฮ้ย
เฮ้ย ไอ้นี่น่าเป็นหงส์เหรอไม่
ริ้ววัว
เออไม่ใช่ละเฮียเสมอเฮียใช่ไหม
เสือขาว
เสือขาวไหนอะเสือ
เอ้ยปิดกล่องว่ะ
กล่องนี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ดูข้อมูลเส
อ๋อ
อ๋อ
สัตว์เทพเทวะ
อ๋อนี่
ไม่น่าจะใช่
เต่าเนี่ยเต่าไฟเนี่ยโคตรเท่เลยโคตรน่ารักเลย
ต้องให้ดูหน้า
มุง
อันนี้มันจีนอะต้องญี่ปุ่น
เดี๋ยวไปสู้กับสุกาต้าเราสองตัว ฟัด นี่แล้วกันนี้ ฟิว ไหนฟูจินอ๋ออันนี้ไรจินปะ
ไรจินสายฟ้า
เทพสายฟ้าไรจิน ว้าเท่มากอ่ะ มีของยื่นออกมาด้วย นี่
นกอ่ะเป็นนกไอ้นี่นะ เป็นน่าจะน่าจะหงแดงว่า จะทำมาแบบ
ฟิว
สีฟ้าเลยนะ
คราวนี้
อ๋อเหรอ เห็นมันมีผ้าข้าง
ฟูจิน ยืนเป็นกลองด้วย
ๆแต่ฟูจินน่ารัก
อุ้ย
น่ารักมาก
จะหลุดกรอบไปแล้วเนี่ย
ๆสวัสดีเก้าคนครับ
เออ <laughs> เก้าคนที่มาแล้วก็นกหน่อย หน้า
น้องแมวแล้วมีกี่หางอะ
แมวมีหางเดียว แต่หางเป็นไฟ
โอ้ เอาไอ้พวกยีนไว้ข้างหลังแล้วกัน นี่ เราก็ครบเซตแล้ว เรียบร้อยจากการบล็อก โจไปสองพันเจ็ด ไม่ได้ secret เซ็งจังเลย โอเค ก็ สะสมแก่หัวใจแล้วที่อุตส่าห์เล่นมา เดี๋ยวเข้าไปจัดที่วางให้
เป็นสมาชิกกล่องสุ่มเต็มตัวแล้วพี่ซุปอะ
โอเคครับ อุ้ยนี่น่ารักอ่ะ เดี๋ยวเราค่อยถ่ายให้ดูทีละตัวอีกทีวิดีโอเออถ่ายเลยดีกว่า กลับวิดีโอได้ไหมวะ พุช อ่า นี่นะครับ อันนี้เนาะ โอ้ น่ารักดีแท้ ไป ลบไปอันนี้ตัวนี้ต่อ นี่ เขามี option ของสายฟ้าออกมาด้วย น่ารักจังเลย ไป ต่อไปก็คือน้องนก
เทพนิยายเรื่องแรกอะไรก็ไม่รู้
เออ ดูใน Google Translate มันก็อะไรไม่รู้เรื่องแรก
ใช่
ฟู น้องเต่า นี่ เราน่าจะมีฐานหมุนนะ ฟู
เอาเลยเราสามหมุนสวยเลย
ดูดิ น่ารัก
เป็นการแปลที่แบบ
โอ้ พาร์ทมือใสด้วย ของตัวเนี้ย ดูดิ
งานมันละเอียดมากอะเซตเนี้ย
อืม อันนี้มันดูเท่ๆไปฟูช อ่า เมื่อมีฟ้าก็ต้องมีแดง ไม่มี part ใสเนาะ ที่ด้านหลังเป็นแบบนี้
เดาไม่ถูกเลยอะ
มี นั่นดิ
อิกิไรโทคุโยคุโยโยอุกะอะไรไม่รู้
เออพิมพ์แล้วเหมือนกันหาไม่เจอ
พูดอะไร
อ่า แล้วก็เนี่ยคราวนี้ก็จิ้งจอก ตาหวานมาเชียว
จิ้งจอกหางเดียว
ฟิว เอาละแล้วก็ เรานับมันเป็น secret แล้วกัน เพราะเราตั้งใจซื้อเพราะมันนี่แหละ ฟู นี่หน้ากากเป็น part ใสด้วยโคตรเท่ หางก็ใส นี่แหละเราได้ครบแล้วถือว่าจบจบครับงั้นขอบคุณมากครับที่มาดูไม่รู้ว่าดูทำไมด้วยนะ <laughs> ทั้งหน้านี่ถ้ามามีกาชาอีกเดี๋ยวจะมาไลฟ์อีก สวัสดีครับผม